สวัสดีครับ เช้านี้ไปกู้รอบมานะครับ ก็จะได้เป็น ปลาที่เห็นนะครับ มันมีปลาไหลครับ ที่ติดแล้วก็แต่ตายแล้วครับไหลตายแล้ว นี่ครับ มันก็พวกปลากระดี กระดีนี่เป็นกระดีหม้อครับ อันนี้กระดีนางกระดีนางครับ กระดีหม้อนี่ ไม่ค่อยอยากได้ครับ อันนี้ดี อันนี้ก็ตายนะครับ อันนี้ปลาสลิด อุ้ย ปลาสลิดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ปลา เมื่อเย็นวานครับ
วายแมวไข่เราเล่นอะไรนะ
เมื่อเย็นวาน ที่แกะตอนเย็นครับได้สี่โล ก็ไว้ทำปลาร้าครับ ปลาตายแล้วแล้วก็แบบ ตายนานพอสมควรแล้วอืดหมดแล้วครับ แต่ทำปลาร้าครับนะครับปลาร้า อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปขังไว้ก่อนนะครับ ก็ดีนางครับ
พ่อเป็นน้ำที่ว่า
นี่ปลาไหล
ไปก่อนเนอะ
ปลาไหลตายแล้ว ก็นี่แหละครับ วิถีชีวิต วันๆก็ จะประมาณนี้ครับแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยว ไปรับจ้าง ตอน เอ่อกิ่งมะขามเทศครับ ก็คิดเป็นชั่วโมง นี้ก็ระหว่างวัน ที่รอดำดำนาครับนาดำแล้วแล้วก็ดึงน้ำไปแล้ว ที่เหลือก็จะว่างก็ไปรับจ้างทั่วไปครับหรือไม่ก็หาปลาอย่างที่เห็นครับ